สวัสดีครับก็ตามที่ได้ ตกลงไว้ว่า น่าสนใจนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เซนจพลนะครับเซนจพล กับคุณพ่อ นะฮะ เขาก็จะทานไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวนะครับ แล้วเราจะทำยังไงกันดี นะฮะ คุณพ่อกับลูกชาย ลูกชายจะทำด้วยตัวเองเหรอลูกชายต้องไปเก็บอ่อมแซบ แล้วเอาไข่นะลูกชายนะ เอาไข่มาตี ใส่อ่อมแซบน้อง น้องเซนจะใส่กุ้งแห้งด้วยไหมครับ ใส่นะครับใส่กุ้งแห้ง นะฮะ เรามาดูภาพของเซนจพลนะครับ ผมก็เก็บภาพมาฝากนะฮะ เก็บภาพมาฝาก นะครับกับคุณพ่อ นะฮะ เราต้องมีการเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนใหม่นะเซนนะครับ โอเคนะลูกนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูภาพนิ่งกันนะครับลูกครับ ภาพนิ่ง ที่จะนำเสนอนะครับ อ่า นี่ครับ เริ่มจาก เซนจพลนะเอาเซนจพลนะครับไม่ใช่พลนะ ทำภาพนี้ให้นะครับ กับคุณพ่ออ่าเราไปดูกัน เราไปดูกันนะฮะ อ่อมแซบ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ไปเก็บอ่อมแซบก่อนนะครับ กระบวนการที่จะเจียวไข่ใส่อ่อมแซบ ของเซนจพลกับคุณพ่อนะฮะ เก็บด้วยตัวเองครับ นี่ครับ ต้นอ่อมแซบฟอกเลือด
ใส่ของแผ่นเลย
นะครับ ในระหว่างก็แวะดูพี่สาวเนี่ยเอาไข่นะครับเอาไข่มา เขาทำด้วยตัวเองนะครับ
นี่ก็เหมือน
ไข่มาแล้ว อ่านี่ครับอุปกรณ์เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมที่จะทำไข่เจียวอ่อมแซบให้นะฮะ ตีไข่ครับเริ่มตีไข่แล้ว นี่ครับ ตีไข่ อ่าละเอาอ่อมแซบใส่ครับอ่อมแซบใส่ครับ อ่าอ่อมแซบใส่
อะไรลูกอะไร
กุ้งแห้งครับกุ้งแห้ง กุ้งแห้งใส่เข้าไปครับ อ่าคนๆครับลูกเอาเครื่องปรุง โอ้โหมันใส่เยอะไปหน่อยเพราะมันมันรูใหญ่นะครับนี่เขาเรียกว่าเป็น ถั่วเหลือง
ช้าก็ได้ที่ทำไม่ทัน
เอ่อซีอิ๊วขาวนะฮะ น้ำปลา น้ำปลาครับ เราตั้งกระทะเรียบร้อยนะครับตั้งกระทะเรียบร้อยนะฮะแต่น้องเซนก็ระมัดระวังนะครับไม่ให้น้ำน้ำมันกระเด็นใส่ ในช่วงที่นำไข่ลงไปคุณพ่อต้องทำให้นะน้องเซนก็แล้ว เขาก็ ระมัดระวังตัวเองนะครับไม่งั้นโดนน้ำมันร้อนๆนะครับเอาแล้วครับ จัดการพลิกไข่นะครับพลิกไข่ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อ่า เนี่ยมือน้อยๆนะครับ
ใหญ่
ใช้ตะหลิวนะครับปั๊บ อ่าเตรียมเรียบร้อยนี่ครับ โอ้ใส่จานเขาจะนำจานเป็น เป็นถาดหลุมนะฮะมาสามชุดด้วยกันให้คุณแม่ให้พี่เซฟ แล้วก็ให้ อุ้ยนะฮะ แต่กับพี่เซฟให้ให้ทานกับแม่น้องของอีกจานนึงเป็นของน้องเซฟนะฮะน้องเซนนะฮะ เนี่ยสามจาน
เอาล่ะได้แล้วโอ้ยใจเย็นๆที่จะเอาไปทาน
นี่ครับ นี่ฮะ ใส่จาน ใส่จานใส่ซอสด้วยนะครับ เขาละเอียดรอบคอบนะฮะใส่ซอสซอสมะเขือเทศนะครับ ซอสมะเขือเทศนี่ครับ เสร็จแล้วก็ตักข้าวครับ ทำด้วยตัวเองหมดนะครับสามชุดด้วยกันตักข้าว นี่ครับ เสร็จแล้วพร้อมจะนำไปเสิร์ฟนะฮะเสิร์ฟครับเสิร์ฟพี่อ้อยก่อนเลยครับ อ่าแล้วก็ไปเสิร์ฟคุณแม่ครับ เสิร์ฟคุณแม่ครับโอ้คุณแม่ ก็ป้อนลูกด้วยอ่า นู่นพี่สาวครับสบาย นอนนะครับยาวเลยนะฮะ นี่ครับเรียบร้อยฝีมือไข่เจียวอ่อมแซบนะครับ ฝีมือเซนชัชพล นะครับ
ได้แล้ว
นี่ครับ
พูดทัน
เสร็จแล้วก็ มาเรียนหนังสือต่อ มาเรียนหนังสือต่อนะครับ เรียนหนังสือต่อ
เสร็จไวใช่ไหมเป็นเสียงเลยนะ
นี่ก็เป็นขั้นตอนไข่เจียวนะครับ นำมาฝากเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับฝีมือของเซนชัชพล นะฮะ เอ่อเป็นไงครับ ยุตินะครับ